ตอนนี้เราก็เตรียมประกอบแล้วนะฮะใกล้จะเสร็จละ 90% แล้วนะครับ กระทะบอยขอบ 15 กว้าง 7 นิ้วครึ่งนะครับ ตั้งหน้า 7 เซน ใส่มิซูบิชิไททัน ล้อไม่ออกนะครับ สวยเลย สมัยนี้ไม่มีใครชอบล้อออกแล้วครับ น้อยคนที่จะชอบล้อออกนะฮะ เพลาแขน 31 นะครับ ใช้กระทะกว้าง 7.5 ขอบ 15 ตั้งหน้า 7 เซน ไม่ออกครับ ก็ถือว่ากำลังดีนะฮะ มิตซูบิชิไททัน เป็นรถตัวเตี้ย เพลาลอยเส้นนี้มีเบรกมือมี ABS นะครับ ใช้เป็นเบรกมือใช้เป็น ABS สวยงามครับนี่โอ้โห ไททันครับลำนี้ก็จะมีเพิ่มเติมเป็นแหนบนะครับ ใช้ 20 มิลเพิ่มเติมเข้าไปข้างละแผ่น ลูกค้ามีแหนบมาแล้ว ยางมีมาหมดครบ ตอนนี้เราก็เตรียมประกอบแล้วครับ ช่วงล่างใกล้เสร็จแล้วครับ ก็เหลือเกี่ยวกับเรื่องการติดตั้ง แป๊บเบรกไล่น้ำมันเบรก ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะฮะ ลำนี้ก่อนที่จะวางเพลาลอยนั้น 4 ตันเขาแบกได้นะครับ แหนบเขามีแค่นี้เอง 1 2 3 4 5 6 แหนบมี 6 แผ่น แต่พอใส่เพลาลอยปุ๊บก็ใส่เพิ่ม 20 มิลเข้าไปอีก 1 แผ่น บวกน้ำหนักมาเพิ่มได้อีกก็คือ 5 ตัน สบายๆครับ ไม่ต้องกลัวนั่งเพลาเป็นรถทรงเดิมนะ ก็จะ ไม่ต้องกลัวว่าจะนั่งเพลานะครับรถทรงเดิมจะแบกน้ำหนักได้เยอะพอสมควรนะครับ หัวเพลาก็เป็นสีเหลืองนะครับ เราชอบสีเหลืองครับ สีเหลืองสวยสดใส เอานิ้วเข้าไปคาเดี๋ยวมันจะได้ดันเข้า เวลาดันเอานิ้วเข้าไปคามันจะเข้าง่าย <laughs> ถ้าไม่เอานิ้วเข้าไปคามันจะดันยาก
อะไรพี่
กดนิดนึงไง กดกระดกนิดนึง
กดหัวมันลงนิดนึง
กดหัวมันลง กดเลย ใส่เพลาข้างนี่ก็ต้องมีศิลปะด้วยนะครับ ถ้าไม่มีศิลปะนี่ใส่ไม่ได้นะครับ
น้ำลายแตกอย่างนี้ เยี่ยม
อ๋อ มันติดสีอ้าว
น้ำลายแตกก่อน
เลอะอีกแล้ว โอเค แล้วก็วางระบบแป๊บเบรกให้เรียบร้อย สวยงาม นี่จะให้ช่างเตอร์ทำคลิปสอนตั้งเบรก เอ้ยไม่ใช่สอนดิแนะนำดีกว่าแนะนำ
แนะนำเราไม่เก่ง
อัน
ใช่
นี้คืองัดเข้าหางัดเข้าหาคือแน่นใช่ไหม ถ้างัดออกคือคลาย
ก็ เอาเข้าหน่อยเปล่า เอา
งัดเข้าหาก็คือแน่น
เรียบร้อยพอแล้วครับ
งัดออกก็คือคลาย เขามีลูกศรมีอะไรบอกไหม
ต้องใช้ทักษะพี่คือปั๊มอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ
อืม
น็อตเขี่ยอยู่ข้างล่างเรานึกภาพออก สมมติหัวเราไปเนี่ยถ้าขันเข้าแสดงว่าทางเบรกถ้าขันออกแสดงว่าหย่อนเบรก
อืม อืม อ๋อ
ครับแม่ปั๊มอยู่บนตัวตั้งอยู่ล่างก็เหมือนเรา น็อตอะให้มันเขี่ยให้มันหมุนเข้า
ก็มันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับแล้วไอ้ไขควงดูหน่อยนี่
ตรงแปลงครับ
มันก็ต้องดัดแปลงนิดนึงนะไม่ใช่เอาไขควงตรงๆไปใส่แล้วก็ทำดัดแปลงแล้วแต่ถนัดนะครับแต่ว่าทางอู่จะใช้แบบนี้ทำโค้งมาแล้วก็ทำตัว
ตรง
L นะ L นิดนึง
ถ้าตรงเขี่ยยากครับ
ฝั่งด้านนี้นะครับแล้วก็ เราต้องตั้งทั้งสองข้างนะครับ เขี่ยไปแล้วก็หมุนล้อไปนะครับเขี่ยไปหมุนล้อไป มันก็จะมีฟิตฟัดฟิตฟัดหน่อย อาจจะมีเสียงผ้าเบรกถู นิดหน่อย พอ ถูไปเรื่อยๆถูไปเรื่อยๆพอปั่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถ้ามันแน่นเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเราก็คลายออก เขี่ยเข้า แน่นนะครับ
ใช่
แน่นเสร็จแล้วก็คลาย ออกมานิดนึงพอนะฮะก็เอาแค่ประมาณนี้นะครับตั้งเบรกก็ไม่น่าจะยากนะฮะ
พอครับ พอ เหลือเบรกมือครับ
แล้วก็เบรกมือ เบรกมือก็คือ ต้อง ตั้งตรงไหนเบรกมืออยู่ด้านบนมีรูอยู่ด้านบน
แต่ละรุ่นทำมาไม่ที่ไม่เหมือนกัน
เบรกมืออยู่ตรงนี้ เบรกมือก็มีที่เขี่ยด้วยนะครับ เราก็เขี่ยให้มันแค่ เกือบติด
ใช่ครับ
มันเขี่ยเข้าเขี่ยออกได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แน่นไปเราก็คลาย
ใช่ครับ รอคำสั่งจากคนนอก ทีนึง
คนข้างนอกก็หมุนไป
ใช่
ติดนะครับอันนี้ก็คลายออกนะครับ คลายออกก็
พอครับ
นิดนึงคลายออกนิดนึงนะครับ ติดแล้วเราก็คลายออกนิดนึงก็คือพูดง่ายๆว่า ลองค่อยๆสันนิษฐานดูนะว่า มันเหมือนหมุนกว่าเนี่ยมันจะดันลูกปั๊มออกใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าตัวเบรกมือก็เหมือนกันหมุนกว่าก็น่าจะทาง แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยบางทีตั้งไม่เหมือนกันก็มีนะ
ใช่ครับ ใช่เหมือนกัน
<laughs> บาง
บางทีต้องเอาย้อนเอา
ทีเราก็ต้องลองหมุนล้อดูก่อนนะฮะลองหมุนล้อดูแล้วเราก็ลองตั้งดูนะครับบางทีมันไม่เหมือนกันนะบางทีเพลาลอยบางรุ่นเขาก็บางทีก็พูดง่ายๆเลยนะเขาใส่ลูกปั๊มมาอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับซึ่งบางทีมันย้อนสอนกันก็มีบางทีลูกปั๊มเขาก็ไม่ได้ใส่ตรงรุ่นของเขามาเขาเอาแปลงใส่อย่างเงี้ยกับหัวกับท้ายก็มีแล้วแต่นะครับ อ่ะ ลองตั้งกันดูนะจริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอกครับก็คือแต่ถ้าเรายกรถขึ้นมาอย่างเงี้ยเราทำงานง่ายนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ยกรถขึ้นมาก็จะทำงานยากนิดนึง โอเคตอนนี้ก็วางเพลาลอยเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียม test นะครับเตรียม test ระบบกันนี่ก็คือลูกยางรองแหนบ แบบนี้เหนียวทนนะครับอันนี้ลูกค้าใช้ไปนานแล้ว แล้วก็วันนี้มาวางเพลาลอย จัดเพลาลอยใส่เพื่อไปบรรทุกงานหนักๆนะฮะ จะแบกน้ำหนัก4หรือ5ตันเนี่ยลูกยางแบบนี้น่าจะพอรับไหวครับ พอที่จะรับไหว แต่ถ้าเป็นลูกยางโรงงานบางทีก็ทนไม่ไหวครับแตกหมดครับ อันนี้ก็เป็นผ้าใบนะฮะมีผ้าใบเยอะหน่อยนะครับ อย่างเงี้ยเขาจะเหนียวทนอันนี้เดี๋ยวขันน็อตอะ น็อตมันก็ลงไปนะครับขันน็อตเดี๋ยวน็อตมันก็ลงไปเขาก็จะมีตัวเมียล็อกไว้ให้ด้วยยางรองแหนบแบบนี้สั่งซื้อได้นะครับเหนียวทนไม่แตกง่ายครับ แบกน้ำหนัก 3-4 ตัน บางทีก็5 ตันก็ไม่ค่อยแตกครับนะฮะก็จะอยู่ได้นานหน่อย คนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ยางรองแหนบแตกง่ายนะครับก็สั่งซื้อจากทางเราไปได้นะ ลำนี้เป็นรถมิตซูบิชิไททัน มาวางเพลาลอย ใช้เพลาลอยของโปรครับ ประมาณนี้ครับสวยงาม ใช้กระทะบอยขอบ15ล้อไม่ล้นนะครับล้อไม่ออก ประมาณนี้ ล้อไม่ล้น สมัยนี้ไม่ค่อยมีใครชอบล้นแล้วครับ นี่ฮะไม่ล้นไม่ออกแจ๋วเลย ถ้าล้นก็ไม่ดีออกก็ไม่ดีตำรวจจับครับ สวยงาม มิตซูบิชิไททันครับ วางเพลาลอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะรถกำลังจะออกจากฮอยนะครับ เราถ่ายไว้เพื่อดูว่า ตอนยังไม่ได้เลื่อนรถออกจากฮอยเนี่ย ไฟยังไม่โชว์ พอเลื่อนรถออกจากฮอยไฟโชว์ <laughs> อ่ะลองดูครับ เป็นเพลาลอยโปรนะครับแขน31กระทะ15นะครับ ก็ วางเพลาลอยที่มีเบรกมือมี ABS นะครับ เป็นเพลาลอยของโปรนะฮะ เราก็เอารถไปเช็คระบบเกี่ยวกับเรื่องเบรกเรื่องไฟ ABS ต้องลองไปวิ่งกันสักนิดหนึ่ง โอเค ตอนนี้เราก็ทำรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกอย่างสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะออกไปลดแล่นกันนิดนึงนะครับ เราจะต้องออกไปลองรถกันนิดนึงนะไม่ได้ลองรถหนักนะครับลำนี้คือเขา เคยทดสอบเกี่ยวกับเรื่องแหนบเรื่องอะไรมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็มาวางเพลาลอยโปรกับเรา แต่ว่าเราอยากจะลองวิ่งดูนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง เบรกเกี่ยวกับเรื่องไฟ ABS นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตลูกค้าไปด้วยกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปด้วยกันให้ลูกค้าขับดูครับ ว่าไฟ ABS จะโชว์ไหมนะครับ วางเพลาลอยโปรนะครับ โอ้โหของเต็มเลยเหมือนกัน นี่เราก็มาลองรถกันนิดนึงนะครับนะฮะใส่เพลาลอยแล้วก็มาลองให้ลูกค้าลองขับดูนะครับ แล้วก็เราจะเช็คเกี่ยวกับเรื่องเบรกแล้วก็เรื่องไฟ ABS จะโชว์หรือเปล่านะครับ ไม่โชว์ครับ เข็มไมล์ขึ้นตามปกตินะครับ ระบบเบรกก็ใช้ได้นะครับนะฮะก็ลูกค้าก็ลองขับดูเองเลยนะครับถามลูกค้าดีกว่าโอเคไหมใช้ได้นะ
โอเคครับผมระบบเบรกดีขึ้นครับ
ก็ปกติเนาะ
ครับผมปกติครับ
นี่ครับ แล้วก็ไฟ ABS ก็ไม่โชว์นะครับ
ครับผม
เราทำรถเนี่ยเราจะส่งงานแล้วก็จะให้ลูกค้าได้มั่นใจนะครับ ในฝีมือของเราคือเราวางเพลาลอยแล้วก็อยากจะให้ลูกค้าได้ลองขับลอง test ดูนะครับ เบรกอยู่ไหม อะไรประมาณนี้นะครับ ไฟ ABS โชว์ไหมนะฮะทางอู่ปริชาติเพลาลอยเนี่ยเน้นนะครับ เน้นเรื่องการทำเพลาลอยที่ให้แบบระบบมันสมบูรณ์นะครับ ไม่ได้ไป ไม่ได้ไม่ใช้ ABS ไม่ได้ใช้เบรกมืออะไรเงี้ยปัญหามันก็จะเกิดกับลูกค้าในอนาคตได้นะครับ ดังนั้นผมจะเน้นใช้เพลาลอยที่มีเบรกมือมี ABS ให้ลูกค้าได้ทำไปทีเดียวแล้วก็สบายใจเลย ไม่ต้องไปกังวลไฟ ABS โชว์บ้าง รอบเครื่อง drop ลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปวดหัวอีก อย่างนี้ก็คือทำทีเดียวให้จบเลยนะครับ ลองขับดูได้ฮะ คันนี้หลักๆนี้เอาไปวิ่งอะไรครับเนี่ย
แล้ววิ่งอาหารตัดครับ
อาหารสัตว์
ครับผม
4-5 ตันนะมีโดนแน่
4 ตัน 2
<laughs> ลอง 4 ตัน 2ยืนพื้นนะครับนะฮะ
ครับผม
นี่แหละครับ เราทำรถแล้วเราก็ลองมาทดสอบกันนิดนึงนะฮะทดสอบการวิ่งนะครับไฟ ABS ไม่โชว์นะครับ เข็มไมล์ก็ขึ้นตามปกติให้ดูครับ ใช้ได้ครับ ก็คือเดี๋ยวเราก็ตรวจเช็คเกี่ยวกับเรื่องรอยรั่วนะครับเผื่อมีรอยรั่วตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราเช็คได้ครับ ทำรถเสร็จแล้วก็มีเวลาเช็คกันนิดนึงนะครับ สำหรับเพลาลอยโปรนะครับ มี ABS มีเบรกมือตรงรุ่นนะครับ ขับแล้วไฟไม่โชว์นะครับ ใช้งานได้ตามปกติเราก็ออกไปลองกันนิดนึง เพราะว่าเรา ทำรถแล้วเนี่ย เราจะไม่ปล่อยให้ลูกค้าวิ่งเลย แล้วเดี๋ยวไปเจอปัญหาขึ้นมายุ่งนะครับเราก็ ดูแลรับผิดชอบให้ด้วยหลังจากนี้นะครับ ลูกปืน 20,000 กิโลเราดูแลให้นะครับเพลาลอย1 ปีนะครับ เราดูแลให้ลูกค้าเดินหน้าเข้าไปก็ได้ครับ แล้วก็สำหรับล้างอัดจระบีเปลี่ยนลูกปืนหรือว่าล้างอัดจระบีเช็คลูกปืนเช็คระยะนะครับ 25,000 กิโลนะครับก็ต้องคอย ตรวจเช็คกันสักรอบหนึ่งนะฮะเราอย่าไปใช้งานจนนานเกินไปเดี๋ยวลูกปืนแตกขึ้นมายุ่งครับนะฮะ อ่ะ โอเค นี่ครับสำหรับเพลาลอยโปรนะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับใช้ได้ตามปกตินะครับตั้งเบรกตั้งอะไรให้เรียบร้อยครับสวยงาม เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะวางเพลาลอยนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ นี่ฮะช่วงล่างสวยๆเพลาลอยโปรครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค เราต้องลองออกไปวิ่งครับเพื่อจะให้รู้ว่าไฟนั้นโชว์หรือเปล่านะครับ ที่ล็อกยางอะไรเราก็ทำให้นะครับ ทำที่ล็อกให้ด้วย เรียบร้อยครับแป้นรองแหนบใส่พร้อมนะครับวางเพลาลอยที่นี่ก็ครบชุดกันไปเลยนะครับส่วนแป้นรองแหนบแบบมีสกี หนานะครับแล้วก็มีตัวน็อตยึดโช้คไขว้ไว้ด้วยเผื่อในอนาคตลูกค้าอยากจะไปใส่โช้คไขว้ก็ใส่ได้นะครับลำนี้ก็ส่งงานแล้วครับเพลาลอยโปรครับ โอ้โหสวยงาม ประมาณนี้ฮะ โอเคมีอะไรก็เข้ามาได้ครับสอบถามกันได้นะครับเพลาลอยโปรครับ ล้อไม่ล้นนะครับ นี่ เพราะว่าสมัยเนี้ยลูกค้าหลายๆท่านไม่ชอบล้อล้นแล้วนะครับโอเค